ได้นะครับขวาล่างจอนะครับกดเข้าไปแล้วก็ report กันนะฮะ
ไง
แล้วก็อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมปักธงกันเยอะๆด้วยครับช่วงนี้นี่หลายหลายคนใกล้ตัวผมนี่โดนปักธงกันไหนใครโดนปักธงบ้างยกมือหน่อยดิในสตูยกกันหมดเลยเว้ยเออ ไอเบสโดนหนักสุดนะครับผมแล้วก็ เอฟ ซี หลายคนก็โดนด้วยนะครับปักธงนะครับผมอืม ปล่อยปล่อยปล่อยเข้าไปนะครับผมเออ ชวนนี่กดติดตามอย่าลืมไปกดติดตามนี่ด้วยนะชาลีจุดกรุ๊ปเนี่ย
อืม
เนี่ยเนี่ยเขาบอกว่าโดนจ้า
ชาลีจุดกรุ๊ป
เออไม่เป็นไรมองมองเป็นเรื่องตลกนะครับตลกอะไรล่ะฮะ
อืม
<laughs> แซวแซวก็คือใครก็กดไปนี่ได้ ไปติดตามเผื่ออะไรนะแม่เผื่อเดี๋ยวเราไปขายของช่องนู้น
อืม จะได้แบบกล้าบินได้บ่อยๆ
ถ้า อืมจะได้แบบว่าคุยเล่นได้แล้วก็ร้องเพลงได้เต็มเหนียว
<laughs> อ่า อยากบินก็บินเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
ไม่ต้องกลัวช่องบินอืม
อืมใช่
โดนคือกันนะครับผมยินดีด้วยนะครับผมโดนปักธงคืนครับปักคืนได้ไหมไม่เป็นไรครับอย่าไปอย่าไปปักคืนกันเลยนะครับผมอืมแม่ถามอะไรปักธง
แม่เขาถามอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่ไม่ต้องถามเดี๋ยวแม่ก็โดนปักธง เดี๋ยวแม่ก็โดนปักธงอืม ตอนนี้มามา
อย่าปักเลยไม่เอาไม่ชอบ
เออมีอะไรไปปักช่องแม่เยอะ